สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์กระเป๋าเป้ Backpack Multifunction ยี่ห้อ K&F นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ดีไซน์สวยงามมากๆเลยค่ะ ใส่วัสดุอุปกรณ์กล้องได้มากมายเลยทีเดียวนะคะ วัสดุของตัวกระเป๋าเนี้ยผลิตจากไนลอนนะคะ กันละอองน้ำละอองฝนได้ แล้วก็มีผ้าร่มคลุมสำหรับกันละอองน้ำละอองฝนให้อีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ ด้านหน้าก็จะใส่อุปกรณ์ได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ใส่แล็ปท็อปได้ขนาดใหญ่ถึง 14 นิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นซอง เป็นผ้าร่มค่ะ เอาไว้คลุมเวลาฝนตกนะคะ หรือเวลาไปเที่ยวน้ำตกอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะใส่พวก iPad มือถือหรืออุปกรณ์ต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ส่วนด้านตรงนี้นะคะ เราสามารถใส่ เอกสารโทรศัพท์มือถือหรือว่าอะไรก็ได้ที่เราอยากจะใส่ลงไปนะคะ มีด้านหน้าอีกซิปก็ค่อนข้างรูดง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็คือบุฟองน้ำอย่างดีนะคะ กันรองตรงเอวแล้วก็รองตรงบ่าได้นะคะ ตรงนี้ รูดออกมาด้านหลัง นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้มีช่องใส่ อุปกรณ์ต่างๆ ได้อีกนะคะ ตรงนี้ช่องนี้นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นตาข่ายชั้นหนึ่งนะคะ ไว้เวลาบางรุ่นเนี่ยจะไม่มีตาข่ายตรงนี้รองรับนะคะ เวลาเราเปิดมาอาจจะทำให้อุปกรณ์เราร่วงได้นะคะ แต่รุ่นนี้พิเศษตรงที่มีตาข่ายตรงนี้นะคะ รองรับอีกทีหนึ่ง กันผิดพลาดนะคะกันที่ อุปกรณ์เราจะร่วงออกมา พอเปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ใส่อุปกรณ์มากมายละเยอะแยะได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็คือปรับได้ จะใช้เป็นกล้องหลาย ๆ ตัวได้ หรือจะเป็นเลนส์ซูม หรืออุปกรณ์ต่างๆ ตัวนี้เราสามารถปรับได้ตาม ความต้องการ และก็ปรับตามการใช้งานของเราได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองแวะมาดูสินค้า แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ค่ะ